It's all about humanity.
กราบสวัสดีนะครับผมท่านผู้ชมที่น่ารักที่อยู่ประจำที่ช่อง Mark AP และท่านผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่ทุกๆท่านเลยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านไม่ว่าหน้าเก่าหน้าใหม่ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mark AP อีกเช่นเคยนั่นเองนะครับผมวันนี้เราก็มาอัปเดตข่าวสารกันอีกแล้วนะครับผมแล้วก็จะมาให้ดูของใหม่ด้วยนั่นเองนะครับผมนะก็ จี เอ็ม ฝากมารีวิวนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยเราจะมาดูข่าวสารเกี่ยวกับเอ่อตัวชุดนะครับผมที่เป็นชุดที่มีการเปลี่ยนสีได้เหมือนกับเจ้าตัวชุดคอบรานั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่าชุดนี้เนี่ยเอฟเฟกต์โคตรเท่แล้วท่าทางที่ได้มากับชุดเนี่ยโคตรสวยผมบอกเลยนะครับผมนะแล้วก็จะมีเป็นค่าสถานะของเจ้าตัว UMP อัปเกรดด้วยนะครับผมซึ่งตอนนี้ก็มีค่าสถานะหลุดออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูของที่ จี เอ็ม เอ่อฝากมารีวิวกันก่อนเลยดีกว่านะครับผมนี่น่าจะเห็นจากหน้าล็อบบี้แล้วนะครับผมก็คือเคียวตัวนี้เลยนั่นเองนะครับผมเนี่ยโคตรสวยโคตรใหญ่อลังการงานสร้างมากๆนะครับผมตัวนี้นะก็จะเป็นเคียวนะครับผมเป็นอาวุธเคียวที่สามารถถือหน้าล็อบบี้ได้ตัวแรกนั่นเองนะครับผมถ้าถือมันอาจจะยังแบบ ดูปกติไปหน่อยนะครับผมคือแบบยังไม่มีเอฟเฟกต์เหมือนกับพวกคาตานะหรือว่าพวกหมัดที่แบบต่อยอะไรประมาณนี้นะครับผมคือยังไม่มีท่านั่นแหละเป็นแบบถือเฉยๆนั่นเองนะครับผมประมาณนี้เลยนะแล้วก็จะมีเป็น skin ระเบิด Ice Wall นะครับผมตัวนี้เลยนะครับผมเป็น Ice Wall เอ่อเขาเรียกว่าเทคนิค่าอะไรเทคนิก้าอะไรเนี่ยแหละนะครับผมนะก็เป็นหน้าตาประมาณนี้เลย นะครับผมเนี่ยเป็นไงเหมือนกับเพชรนะครับผมแล้วก็มีโล่สีม่วงเนี่ยหุ้มอยู่นั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็จะมีเคียวแล้วก็มีอะไรอีกนะมีท่าทางใหม่นะครับผมเป็นท่าทางนี้เป็น debugging ตัวนี้เลยนั่นเองนะครับผมเนี่ยเป็นไง ท่าทางใหม่นะครับผมค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลยนะครับผมเน่และโดนระเบิดโคตรเท่นะครับผมนะซึ่งของพวกนี้เนี่ยเราก็เคยรีวิวกันไปหมดแล้วแหละนะครับแล้วก็จะมีเป็นกล่องศพนี่พลาสมาบอลตัวนี้นะครับผมสวยมากๆเลยคือเป็นเซตโมโคในตอนนี้เนี่ยน่าจะเกือบหมดทุกอย่างแล้วนะนะครับผมก็จะอาจจะมาในเร็วๆนี้ด้วยนะครับผมนะในของที่ผมบอกไปเมื่อกี้นี้นั่นเองนะครับผมก็บอกได้เลยว่าเท่มากๆนะครับก็โอเคเดี๋ยวเรามาเข้าเนื้อหาของเราในวันนี้กันก่อนเลยดีกว่านะครับผมเดี๋ยวเราไปดูเป็น ตัวชุดกันก่อนชุดที่มีการเปลี่ยนสีได้นะครับผมคือในตอนนี้เนี่ยมันจะมีชุดเดียวนะครับผมที่สามารถเปลี่ยนสีได้ก็คือ The Cobra ตัวนี้นั่นเองนะครับผมจะเป็นชุดที่เปลี่ยนสีตาม rank ชุดเริ่มต้นเนี่ยจะเป็นสีแดงนะครับผมแล้วก็เอ่อ rank Gold เนี่ยจะเป็นสีเหลืองนะครับผม rank Platinum ก็ได้เป็นสีฟ้าแล้วก็ rank Diamond ก็ได้เป็นสีสีม่วงนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีท่าทางที่เป็นโบนัสพิเศษด้วยนะครับผมอันนี้ก็เป็นท่าทางแบบเต้นหมู่นะครับผมอันนี้ก็เป็นท่าทางนะครับผมท่าทางปกติเลยเนาะเป็นท่าทางแบบกดใช้นะครับแล้วก็มีแอนิเมชันเปิดตัวนะครับผมซึ่งตอนแรกมัน มันใช่แบบนี้ไหมมันมันมันไม่ใช่แอนิเมชันใช่ไหมเอ้ยมันใช่นี่หว่าแต่ว่ามันเป็นแบบว่าเออผมจำไม่ได้แล้วช่างมันเถอะ <laughs> นะครับผมนะแล้วก็มีตัวท่าโดดร่มนะครับผมที่มีแบบว่ามีแบบเออเหมือนออร่าเนี่ยออกมาจากมือนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็เป็นชุดคอบร้านะครับผมที่อยู่ในเกมในตอนนี้ที่สามารถเปลี่ยนสีได้แต่ว่าเขาบอกว่ากิจกรรม Booyah นะครับผมก็คืออีกสักประมาณสองเดือนเนี่ยจะมีชุดนะครับผมชุดที่สามารถเปลี่ยนสีตาม rank เนี่ยมาอีกหนึ่งชุดนั่นเองก็คือชุดนี้นั่นเองนะครับผมนี่ก็เป็นชื่อเอ่อชื่ออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมนะก็มีหน้าตาอ่าประมาณนี้เลยนะครับผมนี่บอกเลยว่าโคตรเท่นะฮะ เท่จัดนะครับผมดูอันนี้คือแบบ อันนี้เป็นท่าทางนะครับผมอันนี้เป็นท่าทางแบบว่าท่าทางเต้นหมู่นั่นเองนะครับเน่เป็นไงท่าทางเต้นหมู่คือแบบเต้นเป็น B-boy เลยนะครับผมนะชุดนี้นะครับผมจะสามารถแยกทั้งหมดเอ่อหกชิ้นด้วยกันนะครับผมจะมีเพิ่มเป็นตาไฟเนี่ยเข้ามาด้วยนะครับผมเนี่ยเนี่ยก็มีตาสายฟ้าแล้วมีตาแบบตัวนี้เข้ามาด้วยนะครับผมคือคือแบบเท่จัดๆเลยนะครับผมชุดนี้บอกเลยว่ามีเอฟเฟกต์เป็นแบบว่าแบบเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอะในนารูโตะก็เป็นเหมือนซูซาโนะออกมาออกมาจากข้างหลังเลยนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็เป็นท่าทางเอ่อเป็นโบนัสพิเศษนะครับผมเหมือนกับท่าทางคอบรานั่นเองเลยเนาะก็เป็นท่าทางกดใช้ปกตินั่นแหละนะครับสำหรับท่าทางที่สองอันนี้ก็เป็นท่าทางเอ่อเต้นหมู่นะครับผมเต้นหมู่สามารถเต้นกับเพื่อนร่วมทีมได้นะครับผมบอกได้เลยว่าสวยมากๆอันนี้จะเป็นแอนิเมชันเปิดตัวนะครับผมเวลาเข้าทีมหรือว่ามีคนเข้ามาส่องโปรไฟล์เราเนี่ยมันก็จะเห็นเป็นท่าทางเอ่อแบบนี้เลยนั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าแบบ โคตรเท่นะครับผมนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยเนี่ยจะไม่ใช่ท่าทางโดดร่มเหมือนกับเจ้าตัวคอบรานะครับผมแต่ว่าจะเป็นท่าทางแบบเอ่อตอนยืนอยู่อะไรประมาณนี้นะครับผมก็จะมีวงแบบเป็นวงเหมือนกับวิญญาณแบบสัญลักษณ์เนี่ยออกมาตรงเอ่อตรงพื้นนั่นเองนะครับผมเนี่ยก็ประมาณนี้เลยนะครับผมในส่วนของท่าทางทั้งสี่นะครับผมของเอ่อเจ้าตัวชุดที่มีการเปลี่ยนสีนะครับผมชุดใหม่นั่นเองนะครับผมเนี่ยก็เป็นประมาณนี้เลยอันนี้ก็เป็นหน้าตอนเปลี่ยนสีนะครับผมก็จะมีเอ่อสีเหลืองนะครับผมสีฟ้าสีม่วงแล้วก็สีแดงนั่นเองคือชุดนี้เนี่ยมันจะเอ่อแตกต่างนะครับผมแตกต่างจากชุดคอบราตรงที่ ชุดเริ่มต้นของมันเนี่ยจะเป็นชุดสีเหลืองนะครับผมไม่ใช่เหมือนกับชุดคอบราที่เป็นชุดเริ่มต้นเป็นสีแดงเลยนั่นเองนะครับผมอันนี้คือต้องปลดล็อกโดยการได้ rank แดงเท่านั้นนะครับผมคือแบบเอาเรื่องมากๆเลยนะครับผมคือเราจะได้แบบ rank Gold มาก่อนเลยแบบเป็นชุดเริ่มต้นนะครับผมหลังจากนั้นเราก็ทำ quest นะครับผมโดยการเเก็บ rank ขึ้นแพลทินัมก็จะได้เป็นชุดสีฟ้ามาแบบนี้นะครับผมนี่เอฟเฟกต์คือแบบเอฟสีฟ้าผมชอบนะไม่ว่าจะเป็นชุดคอบบ้าหรือว่าชุดเนี้ยผมชอบสีฟ้ามากกว่าสีแดงซะอีกนะครับผมนะมันดูแบบ มันดู clean อ่ะเออนั่นแหละนะครับผมมันดู clean ดีอันนี้ก็เป็นชุดสีม่วงนะครับผมที่จะปลดล็อกเมื่อเราเนี่ยได้ rank Diamond หนึ่งมานั่นเองนะครับผมหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยคือเปลี่ยนแบบเปลี่ยนสีไปเลยนะครับผมเปลี่ยนสีแล้วก็เปลี่ยนแบบออร่าแบบเรืองแสงไปเลยนั่นเองนะครับผมนี่ก็เป็นประมาณนี้นะครับผมก็เป็น Plat หนึ่ง Gold หนึ่งนะครับผมเอ้ยไม่อันไอโกเนี่ยไม่ต้องนะครับผมเพราะว่ามันแบบมันเป็นชุดเริ่มต้นอยู่แล้วเนาะสำหรับเอ่อตัวสีเหลืองนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวสีแดงก็ปลดล็อกเมื่อได้ rank แดงนะครับผมบอกได้เลยว่าดูแบบ ดูมีพลังอำนาจมากๆอย่างกับเจ้านรกอะไรประมาณนี้คือแบบตาลายตาตาสีตาแบบเป็นแดงอ่ะตาไฟสีแดงอ่ะผมบอกเลยว่าโคตรเท่นะครับผมเอาเรื่องเหมือนกันนะสีแดงเนี่ยคือออร่ามันจะเป็นแบบเรืองแสงออกสีส้มๆหน่อยนะครับผมตรงตัวมันเนาะแล้วก็จะเป็นสีแดงแบบนี้เลยนะครับเนี่ยดูดิโคตรเท่นะครับผมผมบอกเลยว่าโคตรเท่อะคือแบบ คือชุดเนี้ยมันมันต้องเอาอ่ะมันต้องจัดอ่ะจริงๆนะคือมาแบบไหนผมก็ยอมเสียเพชรอ่ะคือแบบสวยมากๆแถมคุ้มแบบเหมือนได้มาสี่ชุดเลยนะครับผมคือแบบสวยจริงๆนะฮะ ผมต้องเอาผมต้องจัดอย่างแน่นอนชุดเนี้ยเอาแน่ผมบอกเลย <laughs> นะฮะท่านผู้ชมให้กี่คะแนนกันบ้างก็ฝากคอมเมนต์บอกผมด้วยแล้วกันนะครับผมว่าชุดนี้เนี่ยถูกใจท่านผู้ชมเอ่อมากแค่ไหนนะครับผมนะเขาบอกว่าจะมาในกิจกรรม Booyah สองจุดศูนย์ นะครับผมหรือว่ากิจกรรม Booyah ของปีนี้น่าจะมาในอีกสองเดือนอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมในส่วนของเจ้าตัวชุดที่สามารถเปลี่ยนสีได้แล้วก็จะมีท่าทางนะครับผมหนึ่งเลยคือท่าทางเต้นรวมนะครับผมเต้นรวมก็เป็นท่า B-boy แล้วก็มีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับแล้วก็จะมีท่าทางพิเศษนะครับผมก็คือเป็นแบบติดปีกเมื่อกี้แหละนะครับผมเนาะแล้วก็จะมีท่าทางเปิดตัวแบบร่อนไปร่อนมานะครับผมแล้วก็มีตัวเอ่อตัวกะโหลกเนี่ยออกมาด้วยนะครับผมแล้วก็เป็นท่าตอนยืนเนี่ยจะมีสัญลักษณ์ออกออกมาจากตรงเท้านั่นเองนะครับผมเป็นสัญลักษณ์ของเจ้าตัวนี้เลยนั่นเองคือจริงๆแล้วเนี่ยชุดมันก็เขียนอยู่แล้วนะครับผมตรงเนี้ยตรงด้านบนอ่าบนเนี้ยนะครับผมเขียนว่า Booyah Day สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้เลยในส่วนของชุดที่มีการเปลี่ยนสีตาม rank ในกิจกรรม Booyah Day นะครับผมหรือว่า Booyah สองจุดศูนย์ Booyah สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้เลยครับผมแล้วก็ถัดไปนะครับผมเราจะมาดู UMP อัปเกรดกันบ้างนะครับว่า มันจะมีค่าสถานะเป็นอย่างไรบ้างนั่นเองนะครับผมนะก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะฮะนี่เลยนะครับผมวันนี้ก็เป็นเจ้าตัว UMP นะครับผมที่มาใน ช่วงของกิจกรรม Booyah เอ่อ Booyah Day เหมือนกันนะครับผม Booyah Day สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับนี่อันนี้ก็เป็นแบบเลเวลเจ็ดแบบตัวเต็มเลยนะครับผมคือแบบมีทั้งตัวปืนแล้วก็มีเอฟเฟกต์เลยนะครับผมคือตอนแรกเนี่ยมันมาเพียงแค่เอ่อเอฟเฟกต์อย่างเดียวนะครับผมตัวปืนมันยังไม่มานะครับผมคือตอนนี้เนี่ยมันมีตัวปืนแบบนี้พร้อมเอฟเฟกต์เนี่ยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็น UMP อัปเกรดปืนที่สองนะครับผมหลังจากที่คือตอนแรกเนี่ยมันมีมีมาปืนหนึ่งเป็นตัวสีชมพูใช่ไหมแต่ว่าตัวนั้นเนี่ยมันก็ไม่ค่อยดู rare อะไรสักเท่าไหร่นะครับผมตัวนี้ก็น่าจะแบบ rare แบบของจริงเลยนะครับผมแล้วก็เอ่อเจ้าตัวค่าสถานะนะครับผมของเลเวลเจ็ดก็จะเป็นเอ่อ damage บวกสองนะครับผมอัตราในการยิงบวกหนึ่งแล้วก็ความเร็ว reload ลบหนึ่งแต่ว่าเจ้าตัวเลเวลหนึ่งเนี่ยก็จะเป็น damage บวกหนึ่งอัตราในการยิงบวกหนึ่งนะครับผมแล้วก็ความเร็ว reload ลบสองนั่นเองก็คือจะลบเพิ่มในส่วนของความเร็ว reload เนี่ยเพิ่มขึ้นมาหนึ่งนะครับผมแล้วก็ damage เนี่ยเอ่อจะ ลดลงไปหนึ่งนะครับผมจากเจ้าตัวเลเวลเจ็ดนั่นเองก็ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เมื่อมันมีแบบตัวเต็มไม่ว่าจะเป็นแบบเอฟเฟกต์ตอนยิงเอฟเฟกต์ปลายกระบอกปืนหรือว่าเอฟเฟกต์ตอนยิงศัตรูตายเนี่ยผมจะเอามาให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับเจ้าตัว UMP Booyah Day ตัวนี้นั่นเองนะครับผมก็อีกสองเดือนเรามารอกิจกรรม Booyah Day กันบ้างดีกว่านะครับผมคือ Booyah Day เอ่อ Booyah Day ปีที่แล้วเนี่ย มันเป็นชุดนี้นะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดนะ Booyah Day สองพันยี่สิบนะครับผมมันเป็นกิจกรรมไอ้เสื้อเหลืองๆตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้เลยชุดนี้เลยนะฮะ ชุดนี้เลยนะครับผมนะ Booyah Day อ่าสองพันยี่สิบนะครับผมแล้วก็ Booyah Day สองพันยี่สิบเอ็ดก็เป็นชุดอย่างที่บอกไปนะครับผมแล้วก็มีเซตอะไรอีกเยอะแยะมากมายเลยเดี๋ยวเราลองมาใส่เซตที่มันคู่กับเคียวหน่อยดีกว่านะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมนี่เป็นไง พอถือเคียวก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับผมบอกได้เลยว่าถ้ามาปุ๊บเนี่ยต้องจัดกันอย่างแน่นอนในส่วนของเจ้าตัวเคียวตัวนี้นะครับผมบอกได้เลยว่า เท่จริงๆนะครับเนาะแล้วก็กิจกรรมน่าจะไม่มีอะไรนะครับผมในตอนนี้เนาะน่าจะไม่มีอะไรให้เราเล่นเฮ้ยมันมี Barrett มาว่ะท่านผู้ชม คือแบบ Barrett บวกอัตราในการยิงแถมยังบวกแม็กอีกสาย snipe อย่างผมก็ไม่ควรพลาดอย่างแน่นอนนะครับผมเพราะว่าใครที่รู้นะครับผมว่าผมดันแต้มใน stream เนี่ย ผมจะใช้ snipe เป็นซะส่วนใหญ่นะครับผมนะก็เดี๋ยวเรามาลองสุ่มกันเลยดีกว่านะครับผมว่าผมเนี่ยจะหมดสักกี่เพชรนั่นเองนะครับผมนะบอกได้เลยว่าจะหมดเยอะหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> โอเคจัดไปสักสามสิบกล่องก่อนก็แล้วกันนะครับผม เปิดไป เปิดมา ฮึบ ฮึบไปโอเคได้มาแล้วนะครับผมในส่วนของ skin Barrett นะครับผม Barrett โอ้โหเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย ไหนเอ่ยไหนเอ่ยนี่นะครับผมได้มาแล้วเป็น Barrett นะครับผมบวกอัตราในการยิงแถมยังบวก magazine อีกนะครับผมบอกได้เลยว่าโคตรเท่จริงๆนะครับผมนี่แล้วก็เคียวนะครับผมของที่เจลฝากมารีวิวนะฮะมีเคียวมีไอซ์วอลนะครับผมมีกล่องศพแล้วก็มีท่าทางใหม่ตัวนี้นั่นเองนะครับผมนี่เป็นไงบอกได้เลยว่าโคตรเท่นะครับผมมาเนี่ยผมบอกเลยว่าต้องจัดกันอย่างแน่นอนนะครับผมโอเคท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ก็มาประมาณนี้แล้วกันใครชอบคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ Mark AP ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมไปเจอกันใน stream ด้วยนะครับผมลิงก์เพจ stream อยู่ด้านล่างใต้คอมไอ้ใต้คำอธิบายเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายจุกรู